พี่น้องเอ้ย โอ้
หอนบักไง
หอนก็หอนใหญ่
นี่แท้ก็บ่ได้ลงเป้า
การทักทายสบายดีพี่น้อง FC เบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง
เนาะ
พบกันอีกในยามเช้าวันที่ 2ที่เฮายังอยู่ในป่านะ
เลี้ยนยิงแต่นกกระแทกได้บ่ได้ยิงลงเป้า
มื้อนี้ ถือว่าอากาศดีแล้วก็นอนโหนพร้อม
อันสังกานกอันนั้นเขา
ไม่ได้ไปการเลยเมื่อคืนถือว่า พี่ เมื่อยางพี่น้องก็เลยไม่ได้ไปแต่ว่ามื้อนี้ มีเคยผู้ไทยเพิ่นขึ้นมา นำหลังพี่น้องเอ้ย นี่
สวัสดีพี่น้อง
เพิ่นไม่ได้ขึ้นมา เมื่อวานนี้ แต่เฮาก็ ยังไม่ได้ไปหากินก็เลยยังไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้รับชม แล้วเราก็พักอยู่เดี๋ยวนี้เลย ไปเดี๋ยวเราจะเลาะขึ้นไปพุ่นละ ทั้งถึง
ไปหา
ไปกับ
เบิ่งน้ำค่ำพุ่นละ
เคยผู้ไทยเพิ่น ไปเบิ่งน้ำคำที่เฮาไปเบิ่งวาน มันจะมีหมูขึ้น มาลงนะแต่ว่ามื้อนี้คิดว่ามันน่าจะไม่ลงแล้วล่ะ สายแล้ว
ไปจังได๋ว่าบ่ได้ไปแม่บวกอยู่
ไป ถือว่าไปสายนะมื้อนี้ บรรยากาศป่าก็นกฮ้องเชลๆพี่น้อง เล่นลงมาได้ก็เจอไก่ ป่ามันลงตะกอนแล้ว ลงมานี่เขาก็แยกกันไปเคยไปได้ แต่เขาจะขึ้นไปต่อเบิ่งไก่ตัวนี้ ได้ยินเสียงขันมัน ไก่ตัวนี้อยู่ด้วย อยู่ในมองน้ำคำเลย ตัวเลอะพี่น้องตัวเลอะ ก็เหาะนะ ทั้งเหาะทั้งไก่ทั้งเหาะทั้งไก่ป่า มันมีเฮามา ยับเข้าไปเคยมันน่าจะมีไก่แม่อยู่นำ ครับวันนี้มีไก่แม่มันเฮาแน่นอนเลย เดี๋ยวเรายับเข้าไป ใกล้ๆมันอีกจักหน่อยนะ มันขันไปเรื่อยๆพี่น้อง โอ้ ลงไปฮอดพุ่งขันไปเรื่อยๆนะ ไก่ตัวนี้ ต่อบกกลับหลังเลย มันน่าจะไปหาตีนั่นมันได้ยินเสียงไก่ ขันอยู่พุอยู่บ่ไกลๆนึงมันนำลงไปเลย ห้าวขนาดไก่นะแต่ว่าเขาต่อเชียงมีท่านนะมันไปเรื่อยๆ ไปเดี๋ยวเลาะขึ้นตามทาง ไก่นะมันจะกินน้ำตามอ่างหินนี่แหละพี่น้องเอ้ย พวกไก่ขวาไก่ป่านะนก กินน้ำตามอ่าง ที่มันยังค้างน้ำฝน มา ไก่ตัวนี้ไปเรื่อยๆเสียงหันอยู่เอ็กเอ็กอยู่ปุ๊บ จะนำเบิ้ง นำเพิ่นไปเรื่อยๆเบิ้ง เป็นแนวใด อยู่นี่ก็มีคนมาพักได้พี่น้อย น่าจะหลายปีแล้วล่ะ เบิ่งตามสภาพนะ แต่ว่าลงมานี่ก็เลิกเติบเลย มันเป็นหุบเขา นี่เขาสร้าง น่าจะเป็นกับดักสักอย่าง เฮ็ดคอออมไว้แล้วก็จะปักหลักออม เฮ็ดสองชั้นนะ แต่ว่าน่าจะนะหึงเติบแล้วล่ะ เดี๋ยวขึ้นไปต่อเบิ่งไก่ตัวนี้อย่างนี้เสียงขันมัน ก็เจ้าน่าจะเฮ็ดแบบ แฝด แฝดเป็นทางไปเลย น่าจะดัก พวกเม่นพวกหอนนี่แหละ จะแฝดเลาะตามนี่เลยนะ เดี๋ยวจะลองต่อดูอยู่ เดี๋ยวนี้นะ ไก่แต่ว่ามีอยู่สองสามโตตัวนี้ ไก่โตมันเอามาเมื่อกี้นี้นะ มันบินมัน มันได้ยินเสียงไก่ตัวนั้นมาเลยมันเข้า สงสัยมันย้านไก่ตัวที่ขันมา ขันยามมายามมา มันห้าวขนาดไก่ตัวนี้ มันได้ยินเสียงไก่ตัวนั้นขันมันแหลนไปเจอไก่ตัวนั้น มันมีสนใจเสียงต่อเลยแต่ว่ามันเห่ามาแล้วมันก็ดี เขากำลังจะยิงเพราะมันยางไปแหลนไปเสื้อตัวนั้น มันจะไปตีกันกับไก่ตัวนั้น ก็แต่เช้านี่ไก่ตัวนี้มันเวิร์นหาตีมูมันไปไก่เยอะมันลงไปปุ๊บ แล้วมันกลับขึ้นมาอีกมันมาตีไก่ ตัวที่มันเฮามาเมื่อกี้นี้ มันได้ยินเสียงขันไก่ตัวนี้มันออกไปไก่ตัวที่มันเฮามาหลอบตำบินเฮาต่อเมื่อกี้นี้ นับมันมาต่ออยู่นี่อีบาทนี้ มันต่อก็คือมันหลุด ไปเลยๆไก่ตัวนี้ มันเฮาขนาดเลย มันไล่เตะกันนะตอนนี้นะไก่ แบบไก่ตัวนี้มัน ก็แต่มัน มีไล่นำ ไล่เตะไก่ตัวนี้มันเห่าคงเลยนะไก่ตัวนี้ กล้าขนาดเลย ต่อเมื่อกี้นี้ก็เฮามาอีกนะไก่นะ ไก่ตัวมันคันจะตีกันนั่นแหละแต่ว่า ตัวหนึ่งบินไปแล้วก็เลยต่อมันมาแต่ว่ายิ่งคักๆนะชั่วลาย มันเห็นบังได้ไม่บังได้กับโบยิ่ง มันเห็นก้อนบินไปเลยบานแล้วเลยบาน ขอยิง ของวานนี่ยิงพลาดหลายบาทก็เลย ยิงแบบคักๆนะก็เลย ถ้ามันเฮาคือ แต่ว่าความจริงน่ะ ไม่ได้ไกลจักดีเลย มีฮอด 10 เมตรซ้ำนะ แต่มันบังไม้น้อยแล้วมันยิง ขึ้นมานี่ก็พ้อหมูพี่น้องเอ้ย หมูไปตัวเดียวเลย โคกรถ ขึ้นมานี่ก็พ้อมันละ มันอยู่แต่นี่ ไปไวขนาด โอ้ พอหมูกะบ่ได้ยิงมันซ้ำ หมูไปตัวเดียวนี่เนี้ยขนาดเลย ก็สิเฮาหามันได้นะ เพราะมันตื่นเลยแล้ว มันไปไวขนาด มันบ่ได้สึกจักดี ถือว่าไก่ขวาก็พอ ก็บ่ได้ยิงอีก ไก่ขวาก็ มันแล่นตามทางนะ มันอยู่ไกล เฮาก็เลยบ่ยิงมัน มันมีถือยิงก็เลยบ่ยิง เดี๋ยวเลาะมือเลย เลาะมือเลยมัน จักแม่นมะไปเลยนะนี่ บ้างกินพี่น้อง บ้างกินหลายขนาด กองกระพูน เป็นเม็ดน้อยๆ มันกิน มันกินแต่เนื้อ มันกินแต่ทางกาบมัน หรือเม็ดมัน เฮาเห็นเม็ดมันกองกระพูนอยู่ ถือว่ามื้อนี้ลังเลตลอดเลย จะยิงก็บ่ได้ยิงนะ ก็เหาะก็บ่ได้ยิง จัก ไปจนเมื่อยพี่น้อง ขน้องลอย ยัง สิพอได้ก็บ่ได้ ลังเลโพดนะ เจ้าหลาย คันตัดสินใจยิงก็สิได้ยิงอยู่ดอก เลาะมือนะ ไปยี่ฮอดแล้วแหละมัน เฮาย้ายออกมาอยู่ด่าน มันอยู่คือหนำย้ายออกมาอยู่คือหนำนะ มันอยู่ดงพดบ่ไหวบ่มีหนำใช้ ว้าตัวห้อยหมูพี่น้องเอ้ย นะ มันออกด้วยด่านนี่มันออกมา นำทางนะพี่น้อง ไปลัดหาหมูก็บ่พอมัน แล่นขึ้นไปเลยไปเฮ็ด โอ้หอยมัน ออกมาด่านพี่หมู
ถ้าเพิ่นไปมันบ่ขัน
กลับมาฮอดบอลเลยพี่น้องเป็นได้
ข้าวหนึ่งบัด นั่งถ่ายไกลลงมาหาข้าวหนึ่งบ่ว่าใช้บ่วะงอกมาบ่เอาเลยมาฮอดกันเลย
จอบไก่ตัวเดียวกัน
เออเจ้ากันตัวเดียวกัน
<laughs>
นกไปไม่หัน
ก็ถือว่ามาน
เออ งวดเดี๋ยวไล่จนเมื่อย ไปซ้ำอีกบาทหนึ่ง
เรียบร้อยงามเลยไก่ตัวนี้เลย เบิ่งหอน ถือว่าไก่ตัวนี้ก็งามขนาดพี่น้องเลย
หอนบักง
อ้าวโซนไก่ป่ากับปิ้งพี่น้องเลย คือมีเยอะครบแล้วเยอะมือแล้วปิ้งเอา กินข้าวนะก็จะได้เดินทางกลับนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขออนุญาตปิดไว้ชั้นนี้แหละพบพอได้ไหมในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอมขอบใจพี่น้องที่เข้ามาติดตามและเป็นกำลังใจ เธอตลอด สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย